สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องมุมมองเกี่ยวกับความตายนะครับ แล้วก็การดูแลในช่วงสุดท้ายของชีวิต โดยอิงจากบทสนทนาธรรมของพระไพศาลวิสาโล เราจะมาดูกันว่าเออทัศนคติต่อความตายในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปไหม แล้วการดูแลแบบประคับประคองนี้สำคัญยังไง รวมถึงมิติทางจิตวิญญาณที่เราอาจจะเอ่อมองข้ามไปบ้างนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดูจริง ๆ นะคะ สมัยนี้เกือบๆจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งคะ ของการตายเนี่ยไม่ใช่แบบปุบปับ แต่เป็นกระบวนการที่เอ่อค่อยๆเป็นไป จากพวกโรคเรื้อรัง โรคเสื่อมอย่างมะเร็ง หัวใจ เบาหวานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมฮึ
และเทคโนโลยีการแพทย์สมัยเนี้ย แม้ว่าจะช่วยยืดชีวิตได้นะ แต่บางทีมันก็เหมือนไปยืดกระบวนการตาย แล้วก็อาจจะยืดความทุกข์ทรมานไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ มันกระทบเยอะนะ ทั้งคนป่วยเอง ญาติด้วย แล้วก็เอ่อระบบสาธารณสุขโดยรวมเลย โดยเฉพาะตอนนี้เราเป็นสังคมสูงวัยเต็มที่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ ภาระตรงนี้เยอะมาก
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญนะครับ ที่เราอาจจะไม่ค่อยกล้าถามกัน หรือไม่ค่อยได้พูดถึง คือทำยังไงถึงจะตายดี คือแทนที่จะคิดแต่ว่าทำยังไงให้ชีวิตยาวที่สุด นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวนี้วงการแพทย์เองก็เอิ่มเริ่มยอมรับมากขึ้นไหมครับว่าการสู้กับความตายไปซะทุกอย่าง บางทีมันก็ฝืนธรรมชาติ แล้วก็สร้างความทุกข์ไปเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยเกิดแนวคิดเรื่องการดูแลแบบประคับประคองหรือ palliative care ขึ้นมาชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ๆครับ แล้ว palliative care เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ มันใช่แค่การให้ยาแก้ปวดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ คือมันลึกกว่านั้นเยอะ หัวใจหลักเนี่ยไม่ใช่แค่ลดปวดทางกายนะคะ แต่รวมถึงการดูแลประคับประคองเอ่อจิตใจให้สงบด้วย แล้วที่น่าสนใจคือในภาวะที่ดูเหมือนวิกฤตมากๆแบบนั้นนะคะ มันกลับเป็นโอกาสให้เกิดการพัฒนาทางจิตใจที่ดีขึ้นได้อีกนะ ทั้งกับคนป่วยเอง แล้วก็ญาติญาติๆด้วย
เอาเหรอครับ มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ มีเคสที่ท่านอาจารย์เล่าไว้ เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย ท่านตัดสินใจแล้วว่าเอ่อไม่เอาการรักษาที่จะยืดชีวิตแบบทรมานแล้วขอกลับไปอยู่บ้านดีกว่า แล้วที่บ้านเนี่ยครอบครัวก็ดูแลกันอย่างดีเลยค่ะ อบอุ่นมาก มีการเอ่อสวดมนต์ชวนกันนึกถึงเรื่องดีๆ ที่เคยทำขอขมากัน สุดท้ายท่านก็ไปอย่างสงบจริงๆ
อืม
ซึ่งญาติญาติๆเองก็เล่าว่า เขารู้สึกปิติมากที่ได้ช่วยได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้แม่ เป็นครั้งสุดท้ายแบบนั้นนะคะ
โห ฟังแล้วเหมือนเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากที่มองว่าความตายคือเรื่องแย่ๆ เรื่องของการสูญเสียอย่างเดียว กลายเป็นว่าเอ่อความตายอาจจะเป็นโอกาสก็ได้ อย่างที่พระอาจารย์พุทธทาสท่านเคยพูดไว้ว่า เป็นนาทีทองของชีวิต
ใช่เลยค่ะ เป็นโอกาสให้ได้พัฒนาจิตใจให้สงบ หรือบางทีอาจจะถึงขั้นเข้าใจธรรมะ บรรลุธรรมไปเลยก็ได้นะคะ
มีด้วยเหรอครับแบบนั้น
มีค่ะ ในทางพุทธศาสนาก็มีเรื่องเล่าอย่างเรื่องพระติสสะที่ท่านป่วยหนักมาก แต่ก็ยังเอ่อเจริญวิปัสสนาจนบรรลุธรรมได้ หรือพระนางสามาวดีที่บรรลุธรรมตอนกำลังจะสิ้นพระชนม์ในกองเพลิง เรื่องพวกนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าแม้แต่ความทุกข์ทางกายที่มันหนักหนาสาหัสมากๆเนี่ย ถ้ามีสติมีปัญญา มันก็อาจจะเป็นบทเรียนธรรมะที่ดีได้เหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงมุมมองทางศาสนายิ่งเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันต่างกับความคิดของคนสมัยนี้เยอะเหมือนกันนะ ที่เรามักจะกลัวความตาย มองว่าเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องอัปมงคล ต้องหนีต้องไปให้ไกลๆ สุดท้ายก็เอ่อไปเสียที่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ เน้นจัดการแต่เรื่องร่างกายเป็นหลักอย่างใน ไอ ซี ยู อะไรแบบนั้น
จริงค่ะ ต่างจากสมัยก่อนมาก สมัยก่อนเขามองว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของครอบครัวของชุมชน มันมีมิติทางสังคมทางจิตใจเข้ามาเกี่ยงเยอะมาก การตายที่บ้าน มีลูกหลานล้อมรอบ การเตรียมตัวเตรียมใจทำพิธีต่างๆ มันเป็นกระบวนการที่เปิดให้เรียนรู้ให้ยอมรับความจริงกันได้
ซึ่งไอ้ความเชื่อสมัยใหม่นี่แหละครับ ที่ว่าตายคือแพ้ แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีทุกอย่างยืดชีวิต โดยที่บางทีอาจจะลืมคิดถึงคุณภาพชีวิต หรือสภาพจิตใจคนไข้ไปเลยเนี่ย การมองข้ามมิติทางจิตใจนี่แหละครับ ที่ผมว่ามันซ้ำเติมความทุกข์ให้คนป่วยนะ คือนอกจากจะป่วยกายแล้วยังป่วยใจเข้าไปอีก รู้สึกโดดเดี่ยว สิ้นหวังหรือแบบเป็นภาระ
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ในทางพุทธถึงได้ให้ความสำคัญกับจิตสุดท้ายมากๆเลยค่ะ คือเชื่อว่าสภาวะจิตตอนใกล้ตายนี่แหละมีผลต่อภพภูมิที่จะไปเกิดต่อ
จิตสุดท้ายหมายถึงยังไงครับ
ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในขณะนั้นนะคะ อย่างมีเรื่องพระรูปหนึ่งที่แบบห่วงจีวรมาก จิตสุดท้ายไปผูกกับจีวร ก็เลยไปเกิดเป็นเลนเกาะอยู่ที่จีวรผืนนั้น หรืออีกเรื่องคือในพรานที่ทำบาปมาเยอะ แต่ก่อนตายเนี่ยลูกชายบวชเป็นพระพอดี ก็แนะนำให้พ่อเออนึกถึงพระพุทธเจ้า น้อมใจถวายดอกไม้บูชา จิตสุดท้ายก็เลยเป็นกุศลขึ้นมา ก็ได้ไปสุคติ
อ๋อ ครับครับ
อันเนี้ยไม่ได้แปลว่ากรรมเก่าไม่ส่งผลนะคะ แต่ชี้ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ ซึ่งการดูแลแบบประคับประคองที่ดี มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบ เอื้อให้คนป่วยมีจิตสุดท้ายที่เป็นกุศลได้ง่ายขึ้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องความตายตามแนวพุทธจริง ๆ ที่มองว่าความตายมันไม่ใช่จุดจบ ไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับชีวิต แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วมันอาจจะทำหน้าที่เหมือนเอ่อกัลยาณมิตรก็ได้ คือมาเตือนให้เราไม่ประมาท ให้เร่งทำดี ละชั่ว ฝึกปล่อยวางอะไรไป
ใช่ค่ะ ใช่
พอคิดแบบนี้ได้การดูแลคนป่วยระยะสุดท้ายมันก็เปลี่ยนไปเลยนะ จากที่รู้สึกว่า โอ๊ย เราแพ้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว กลายเป็นการเข้าไปช่วยประคับประคองให้เขาตายดีให้ได้ ให้สงบที่สุดเท่าที่จะทำได้
กันใหม่ จากที่กลัว มองว่าล้มเหลว มาเป็นการยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต สอง คือความสำคัญมาก ๆ ของการดูแลแบบองค์รวม คือทั้งกาย ใจ สังคม แล้วก็จิตวิญญาณ โดยเฉพาะในช่วงสุดท้าย และ สาม คือการเห็นศักยภาพในความตายเอง ว่ามันเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้เติบโตทางจิตวิญญาณได้ ทั้งคนป่วยและคนรอบข้างเลยค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจและชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับเอ่อสุดท้ายนี้ก็อาจจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าเราเอาแนวคิดเอาทัศนคติแบบนี้มาปรับใช้ในชีวิตในสังคมเรามากขึ้น มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราวางแผนดูแลตัวเองในบั้นปลาย หรือวิธีที่เราจะเข้าไปดูแลสนับสนุนคนใกล้ตัวที่เขากำลังเผชิญหน้ากับความตาย ไปได้ยังไงบ้างนะครับ